คิดว่า
ราคาเพิ่นเป็นยังไงแม่
ราคาเดี๋ยวนี้มันก็ร้อยกว่าบาทอยู่ร้อยสาวร้อยหนึ่งบางมันเป็นราคาก็ถุงละสองร้อยพู้นแล้ว
นี่
สอง
ร้อยกว่าบาทบัดนี้ของเจ้าของจะมาเป็นแนวนี้บัดนี้
จ้าบ่ได้ขายซ้ำ
โอ้ย ห้องสั่งพี่น้องไอ้เบิ่งเนี่ย
อืมคุณ
จอบคักๆแม่เนาะ
อืมตายไปซื้อแล้วเนี่ย
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับมื้อนี้นามีพาพี่น้องมาที่บ้านอินแปลงนะครับตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะมาเบิ่งโอ้ยจะว่าเป็นแนวใดนะครับพี่น้องครับสิแม่นผักอีตู่คือจังใดก็บ่จักมันเป็นกลุ่มๆก้อมๆจังใดเดี๋ยวไปถามเจ้าของสวนเพิ่นเบิ่งนะครับแม่สมครับแม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ผักอีตู่ติแม่
ผักอีตู่
ผักอีตู่แนวใดมันคือเป็นจังซี่
เอาผักอีตู่มันเป็นบ่งามมันเป็นเป็นโรคเด้อบัวบ่เข้าใจคือกัน
เอาดมื้อนี้เฮาเฮ็ดอีหยังนี่แม่นี่
โรคกันหญ้ามันนี่ล่ะสิเอาไม้เฮ็ดเบิ่งว่ามันสิดีบ่ซุเที่ยมันก็ดีอยู่ล่ะบัดทีนี้มันเป็นเพลี้ยไฟเพลี้ยหยังก็บ่รู้
เอา โรคหญ้าจังได๋คือทั้งหนีบออกพร้อมบัดนี้
ตัดไปนำให้มันโป่งใหม่จ้ะ
ตัดจังได๋กันนะ เบิ่งนี่ครับพี่น้องครับแม่เราตัดออก
จ้ะให้มันโป่งใหม่ตัดเอาไม้หุ่นนี่บ่เอามันบ่งามเลยสิเอาหุ่นใหม่
เพิ่นก็สิเกิดใหม่อยู่แม่นบ่แม่นี่
จ้ะก็สิเกิดใหม่โป่งใหม่ก็สิงามกว่าเก่าคันเฮาเฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดหาวันเถาะ
เฮ็ดหามันบ่งามหลายสุเที่ยมันก็เฮ็ดบ่ยากดอกบัดทีนี้มันก็เลยเฮ็ดยากก็เคยงามอยู่บัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ขึ้น
แม่ฟังพุ่นตัดแล้วบ่ครับฟังทางนั้น
จ้าตัดแล้วทั้งพุ่น
แม่สาเหตุแม่คิดว่ามันเป็นจากหยังที่มันเป็นเหลืองเป็นจังซี่แหม
สาเหตุก็คือสิโอ้ยบ่เข้าใจคือกัน
อันอันนี้สิตัดบ่นี่แม่
ตัดอยู่
อันนี้ก็สิตัดคือกัน
จ้า
นี่แม่มันเป็นเหลืองเหลืองเหี่ยวเหี่ยวไปเลยได้แม่
เหี่ยวเหี่ยวอันล่ะแต่ว่าเฮาก็สิตัดเอาเอาใหม่หามันงาม
ตัดแต่งให้มันเกิดใหม่วันเถาะ
จ้า
แม่ว่ามันบ่พอปุ๋ยติ
<laughs> มันบ่พอปุ๋ยทั้งบ่พอมันบ่มีขี้ไก่นำมันล่ะ เฮาแต่งใหม่หาปรุงใหม่หามันดีกว่าเก่า
อุ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งที่แรกนะมีว่าแม่นแม่เราตัดไปขายแล้วซะนะ
ก็เลยเฮ็ด ก็เลยอันเฮ็ดหามันซื่อๆมันเป็นเพลี้ยหรือมันเป็นจั่งใดก็บ่รู้ก็
น้ำเฮาให้ปกติอยู่บ่แม่
จ้าให้ปกติละมันของบ่ดีให้
ปุ๋ยเคมีก็ใส่แล้ว
จ้าปุ๋ยเคมีก็ใส่
ก็บ่ดีขึ้น
ก็บ่ดีก็สิหายามาฉีดใหม่เบิ่งใหม่เฮ็ดใหม่มันเป็นนำอากาศหรือมันเป็นนำหยังก็บ่รู้
อิหยังก็แม่ว่าสันนิษฐานว่ามันบ่พอขี้ไก่ติ
มัน <laughs> มันก็บ่พอขี้ไก่นำมันเป็นนำอากาศนำนะซ้อมเบิ่งคิดว่าเด้สุเที่ยมันก็เคยงามอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่งามแหม
เขาเคยได้ผลก็อยู่แปลงนี้แม่นบ่แม่
จ้าเคยได้อยู่บัดที่นี่บัดที่เป็นมันก็เป็นเหลียงขึ้นเลย
มันเป็นมาแต่โดนไปแม่อาการแบบนี้
เป็นวังฝนตกเสาสี่ห้ามื้อวัง
เอาฝนพายุหลงฤดูเข้ามาวังหันสี่หามือเนี่ย
คืนหลังล่ะ จ้าตั้งกี้มันก็เขียวอยู่นั่นแหละฉีดว่านฉีดียามันก็บ่คืนให้เนี่ย
ม ตายพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
อืมมันก็เลี้ยงไปจังซี้
สำหรับพี่น้องเฮาที่กำลังเบิ่งนะครับท่านใดมีประสบการณ์นะครับรู้ว่ามันเป็นหยังคอมเมนต์เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสิได้มาเว้าสู่แม่เราฟังสิได้หาทางออกช่วยกันเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะแม่ปลูกหลายปานใดแม่นหมดเลยตีหกหกนี่แม่
แม่นเบิดละแม่นฮอดวางนี่ล่ะนี่
โอ้
แต่ว่ามันสุเทียมันก็ได้ผลล่ะเที่ยนี้มันหงบ่ได้ผล
สาวนี่สาวนี่เฮาปลูกใหม่ติแม่แม่นบ่
เช้านี้บ่ได้ปลูกใหม่แต่ว่าเฮาเฮ็ดเอาใหม่ตัดไปแล้วหุ่นหนึ่งมันบ่ดีขึ้นแหม
โอ้
แล้วเฮาสิเอาหุ่นสองบัดเนี่ยเฮาตัดบ่ทันบัดเนี่ยมันเลยเป็นโรคเป็นเพลี้ยเป็นเหลืองขึ้นมาก่อนเฮาก็เลยขายบ่ทันตัดขายบ่ทันเพราะว่ามันเป็นดอกหลายแม่ค้าก็ขายยากมันบ่งาม
โอ้คันมันแก่แล้วเพิ่นก็บ่อยากได้ปานใด
จ้า
เบิ่งนี่ครับพี่น้องครับแม่เราก็ตัด
ตัดเอาไม้ให้มันขึ้นไม้เฮ็ดหา
คันใส่ขี้ไก่ขึ้นว่ามันสิคืนบ่นี่แม่
คืนอยู่
แม่นบ่
จ้าจังใดมันก็ต้องคืนมันคันสิเพิ่งตั้งแต่ปุ๋ยมันก็บ่คืนดอก
คันสิใส่แต่เคมีใส่แต่ปุ๋ยตลาดไรก็บ่บ่แม่นแม่นบ่เพราะว่าลองเบิ่งแล้ว
จ้า บ่ ลองมึงแล้ว
บ่ได้ผล
บ่ได้ผล
เอ้าแสดงว่า อันปุ๋ยพื้นบ้านเฮานี่ก็มีฤทธิ์มีเดชอยู่ติแม่
อ้าวโอ้ยมีแล้วมันสิสู้ปุ๋ยพื้นบ้านเฮาหรือมันก็ผสมประสานกันแหล้วคันมีแต่เคมีมันก็บ่ไปหน้ามาหลังเฮาก็ต้องใส่ทั้งเคมีใส่ทั้งปุ๋ยอันนี้แล้ว
เฮ็ดถูกสูตรหมดมาแต่แรกก็ได้
จ้ะ
เก็บแล้วรอบหนึ่ง
สองรอบแล้ว
สองรอบพร้อมพอมาอีกรอบนี้
รอบที่สามเนี่ยบ่ดีซ้ำ
นี่
น่ะยังบ่ทันได้นั่นอยู่เป็นตาได้อีกอยู่มันของมาเหลืองก่อน
โอ้คันเพิ่นฟื้นนี่จังเลยเด้เนาะแม่เนาะ
ปัก ฟื้นก็สิไขอยู่หรอคิดว่าสิไปเอาไม่อยู่คิดว่า
ราคาเพิ่นเป็นจังไดแม่
ราคาเดี๋ยวนี้มันก็ร้อยกว่าบาทอยู่ร้อยสาวร้อยหนึ่งบางมันเป็นราคาก็ถุงละสองร้อยพู้นแล้ว
นี่
สอง
ร้อยกว่าบาทบัดนี้ของเจ้าของจังมาเป็นแนวนี้บัดนี้
จ้าบ่ได้ขายซ้ำ
โอ้ย ห้องสั่งพี่น้องไอ้เบิ่งเนี่ย
อืมพุ่น
จอบคักๆแม่เนาะ
อืมตายไปซื้อแล้วเนี่ย
อืมเบิ่งเนี่ย
ยามงามๆมาทายพี่น้องเบิ่งเด้อ
แม่เราสิตัดออก เดี๋ยวเดี๋ยวขันมันขันมันฟื้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
อีกโดนบัดนี้แม่คิดว่าเอา
อืมก็สิบสี่สิบห้ามื้อนี่ล่ะ
นาน
มันคัน
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่พาพี่น้อง
จ้าอาทิตย์สองอาทิตย์
เขามาไหม
เฮาก็สิ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นไปเฮ็ดหาไปเห็นบ่มันบ่ดีแล้วเด้
แม่บัดแปลงข้างหลังนั่นแม่คือบ่หนีบคือบ่ทันหนีบซื่อๆอ๋อ
บ่ทันได้หนีบจ้ะ แต่ว่าซุ้มหนีบมาแล้วซุ้มนี่ก็สิหนีบมันคือกันล่ะแต่ที่เฮ็ดเอาหญ้าออกก็ปรับปรุงใหม่คันสิคันสิหว่านใหม่มันก็สินานได้ขายโพด
โอ้ย แม่เอาจั่งซี้เปียงมันคือหกแต่เฮาเครื่องตัดหญ้านำมันเทื่อเดียวรถเปียงแม่
ไม่น้ำมันมันก็ตายนั่นวะ
<laughs>
<laughs> มันตายซะแล้ว
โอ้ยมันสิเหลือใจว่าหญ้าขึ้นท่วมนี่บุ
จ้ะ ย่านแมนอยู่บ่มีเวลาเฮ็ดมันแล้ว
อืมแต่ว่าก็บ่สมควรสิเป็นให้ปานนี้เด้เนาะแม่เนาะ
จ้ะมันมันบ่น่ามันเลี้ยงขึ้นมื้อนึงมื้อเดียวเลยแหม
เอาแม่มันคือทรงเหี่ยวคักแท้ครับ
มันกระแดดเด้ยามแลงมันก็หดน้ำแล้วมันก็สิซื่น
ซื่นอยู่แม่นบ่แม่
ซื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างเบิ่งทางนี้พาพี่น้องเบิ่งมันละเหี่ยวเป็นตาเป็นค่ำเป็นเหี่ยวนี่แม่แม่
อืม จ้า
นี่แม่
เออมันแดด
โอ้แต่ว่าได้น้ำนี่เพิ่นฟื้นอยู่แม่นบ่ครับ
จ้ายามแลงก็หดน้ำยามเช้ามันก็ซื่น
โอ้
มันก็เหี่ยวสิล่ะมันแดด
แต่ว่ารอบนี้เฮาเอาบ่ทันจนว่าเพิ่นเป็นดอกที่แม่เนาะ
จ้าเฮาตัดบ่ทันมันบ่มีคนมาตัดให้ บางเทื่อเราจ้างมันก็บ่โสบคนมาเฮ็ดให้นะมันก็เลยแก่
เลยเป็นมาห่วงมาเฮียงเลยบัดนี้
เออเลยเป็นบ่ได้เลยบาทเนี่ย
โอ้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ
อืมที่แรกมันก็เขียวแล้วคันเราตัดขายทันก็บ่ได้เป็นจั่งซี้หรอก
อืม
ราคามันก็พอฟังอยู่คันเราเฮ็ดได้
แต่ว่าตามที่ไปถ่ายหลายๆสวนนะครับ เอ่อ ถือจังหวะราคาดีผลผลิตมันบ่เป็นเก้า
จ้าเป็นซั่นล่ะ
<laughs> แต่ว่า คันงามๆเพิ่นจมมาโอ้ยคือบ่ท่วมราคาเพราะว่าดิ
<laughs> แม่นแม่นแม่น
โอ้คือแม่นเพิ่นแต่งให้มันเป็นแนวนี้เหรอบ่อันใดก็ได้
อืม มันกลับกันมันกลับกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งวิธีการ เอาหญ้าออก
พูดแล้วนั่งโลกยากก็นั่งโลกปันทองคำเด้อน่ะ
มีเอาใส่เบิ่งกันนะครับแนวขุดมันคือเฮ็ดดีแท้อิหยังน่ะ
<laughs> หมกจกน้อยเลย
ว้าเขาทาแล้วพี่น้องเด้อใส่กันนะแม่ขอเบิ่งจักหน่อยเนี่ย โอ้ยสิได้ซื้อไปใส่ตัวนี้แม่
<laughs>
โอ้เฮาขูดหญ้าออก
ขูดหญ้าออก
อืม บ่หนักนำเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
สับกับกับไปโลดโอ้ยคันบ่เป็นตาไหวก็สิได้เอาเครื่องตัดหญ้าคือว่าแล้วนี่
คันเคียงตัดหญ้ามันบ่โป่งเด้อ
เอาแม่นบ่แม่
ผักอีตู่เนี่ยมันตายแล้วเหรอ
เอา เฮาตัดเฮาก็ตัดคือเก่าแม่ครับ
ตัดคือเก่าก็บ่กะตาย ได้ยินเพิ่นว่าดอกว่า
มันสิฟาดแฮงโพดติเหรอ
บ่รู้ว่า แต่ว่า
<laughs> อันนี้เฮาหนีบทีละต้นกลับกลับคือเอาใจใส่มันเลยสิเกิดติ
จ้ะ เฮาก็คือเฮาตัดนี่แหล้วคือเฮาตัดไปขายนี่แหละ ได้ยินเพิ่นว่าคันเอาเคียงตัดหญ้า มันตายเด้อล่ะว่าซั่น มันบ่โป่งวางสิแหมมันแม่นอยู่บ่
โอ้
ได้ยินว่าก็เลยบ่กล้าแล้วย้านตายเนาะ
ปาดใจดีใจงามเด้อพี่น้องเบิ่ง
ย้านมันตายไหม
ข้านขี้กล้วยไปดึงทีละต้นเสียออกทีละต้น
เป็นได้เป็นราคาหลายๆอยู่ได้เนาะ
โอ้ย ผู้ซื้อก็บ่เป็นตาจมให้เพิ่นเด้อเสื้อเพิ่นสิได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
อืม แม่น คันหลายก็อย่าว่าหลายเตี้ย
เออ
คันหลายก็อย่าว่าหลายหลายมัน
อดสากินเอารถเปียงมันเฮ็ดยากแต่เด้ผู้เฮ็ด
<laughs> มันเฮ็ดยากเด้ซัวสิได้เงินเตี้ย
<laughs>
<laughs>
โอ้ย บ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายปานใดดิ
แม่น
พู้นน่ะเหี่ยวว่ามันสิบ่ขึ้นแต่ว่าถูกน้ำมันขึ้นแม่แล้วว่า
สลาก ซัวสิได้ไปซัวสิได้เงินเพิ่นแหม
แม่ปกติแล้วเฮาขายยกสวนหรือว่าเฮาตัดขายเอง
โอ้ยก็ตัดขายนี่ล่ะ ใส่ถุง ถุงละห้า
เพิ่นมารับแม่นบ่ครับ
ถุงละห้าสิบกรัมก็มีพี่น้องมี หมู่บ้านเฮานี่ล่ะแม่ค้านำบ้านเฮานี่ล่ะ เอาไปเพิ่นไปขายให้บ่ได้ไปขายเองดอก ว่าแต่มันดีมันงามมันบ่งามมันก็ขายบ่ได้
อืม ม่วนนั้นเพิ่นก็มีหน้าที่หาผักส่งตลาด
จ้า จ้า
เฮาก็บ่มีเวลาไปนั่งขายเพราะเฮาต้องดูแลเพิ่น
บ่แล้ว
ตั้งแต่ส่ำนี้ก็เป็นส่ำนี้ล่ะ
จ้าแต่ซ้ำนี่ก็คือบ่ดูแลเนาะ
โอ
แต่เฮาดูแลอยู่ปานนี้ก็ยัง
้
ยังบ่ดีอยู่
เนี่ยเขาปลูกหว่านเอาติครับนี่
หว่านเอา ถ้าปลูกแท้ๆมันก็ตาย
หื
ถ้าเขาบ่งเอาส่วนมากมันสิตาย นี่เขาหว่านเอา
โอ้คันเขาไปเพาะ เพาะแล้วแล้วเอามาบงเอามามาเหน็บเอามันตาย
จ้า จ้ามันตาย ถ้าจังซี่เขาอันนั้นเนี่ยมันบ่ค่อยตาย แต่ปานนี้มันก็ยังอยากตายอยู่นี่
โอ้ผักแนวนี้เขาต้องหว่านเลย
จ้า
ห้ามเอาเบี้ยมาปลูก
กับผู้ปลูกก็มีอยู่ แต่ว่ามันตาย ส่วนมากมันอยากตายนะ ถ้าเขาบ่งเอานะ ถ้าเขาหว่านเอาเลยสิบ่ค่อยตาย
อืมไม่หว่านที่แรกเขารู้ได้จังไดว่ามันสิแน่นส่ำใดบ่แน่นส่ำใดแม่
ตะกี้ อันใด
นี่เหรอยามเขาหว่านลงไหม
เอาเขาก็กะเอาละ
ได้ถอนออกจักเที่ยบ่แม่
ถอนแล้ว
คันมัน
ก็ที่ได้ซ้ำนี่ก็โลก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 ขึ้นมาก็ตัดขายไปเรื่อยเขาสิเอากาเอาเขาเอาซ้ำนี่นี่โลกซองเที่ยแล้วเนี่ยเที่ยที่สามจังตัดนี่
อืม
มันก็เลยเป็นโรคซ้ำนี่ก็เลยเป็นเหลียงไงจังว่าจังงามงามงามตาสอนอยู่เด้
<laughs>
<laughs> ไม่เห็นตอนมันบ่งามเสียเด้เนี่ยเออ
แม่นบ่ครับ
อุ้ยมันตัดบ่ทันยังวะ
ฝนตกว่างหันเป็นจังซี่เลย
อืม
เอาบัดนี้หญ้าแม่แม่เฮาบ่มีวิธีการคุมกำเนิดเพิ่นแน่ติหญ้าคือปล่อยเพิ่นคักแท้
ผักอีตู่มันคุ้มบ่ได้เด้
แม่นบ่ครับ
จ้ะมันบ่แม่นแนวพืชสิมาคุ้มคันคุ้มมันบ่เกิดเด้สมมติว่าคันเฮาหว่านลงไปแล้วเฮาสิไปฉีดยาคุมมันก็บ่เกิดผักอีตู่
เอา
มันก็เลยบ่ได้คุ้มหญ้า
ผักแนวอื่นเฮ็ดได้เด้
ผักแนวอื่นเฮ็ดได้อยู่แต่ผักอีตู่บ่เคยคุ้ม
โอ้
มันมันบ่แม่นมันบ่คือผักซีกินเด้
คันฟ้าตกฝนลงมาก็เอาอีตู่ท่านเงยคออยู่ทางหญ้าเขียวเหรอ
อืม
เอามันคือเก่งแต่คือบ่ตัดต่อพันธุกรรมเนี่ยเนาะผู้ใดเฮ็ดก็ได้
<laughs>
ให้มันเลี้ยงง่ายๆคือหญ้าเนี่ยแต่ว่าบัดหญ้าซุมเขาเจ้าปลูกให้งัวอีหลีกันบ่เป็นก้าวได้แม่กันคนปลูก
บ่เป็นเก้าแล้ว เอามันกลับกันยังว่าแนวว่าอยากให้งามมันงามยังว่า
<laughs>
แนว <laughs> อยากให้งามมันบ่งามแหม
โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับวิธีเกษตรกรบ้านเฮานะครับ
อืม
ไปแต่ละหม่องแต่ละบ่อนวิธีการปลูกวิธีการดูแลรักษาก็สิบ่คือกันแล้วก็ปัญหาแต่ละหม่องก็สิบ่คือกันนะครับพี่น้องครับแต่ก่อนที่เฮ็ดมานี่นอกจากมันสิเป็นจังซี่อันนี้หัวจะเป็นเทื่อแรกกันบ่แม่
อยาก เที่ยแรกเลยเนี่ยว่างฝนตกเนี่ยแทนที่ฝนตกมันสิดีสีเขียวสีงามให้เฮามันกลับเหลียงไปเลยบ่ได้ขายซ้ำนี่
อืม
มันเป็นใบเหลืองใบลายนี่
ตายตายตาย
คันหลายแล้วมันก็บ่ได้ขายแบบนี้ตลาดเขาก็บ่เอาแล้ว
ใบ ใบอันนี้มันมีกินบ่นี่ให้ถามเนี่ยครับแม่มันมันมีหนอนมีแมงกินบ่
มีมีบ้งไหมมีบ้งบ่แม่นหนอนบ้ง
อ้าว เอาผู้มักกินนี่ก็มีตัวนี้
เอามีบ้งกับบ้งก็หลงเป็นเด้อผักอีตู่นี่
เอา ผมเราว่า โอ้ยอุ้ยอุ้ยสิคือบักพริกเหรอเนาะแม่เนาะ
จ้า
เผ็ดต่อเผ็ดมันหม่นเข้าไปกินเฮ็ดหยังเอา
เออมันก็ยังหมุนได้ว่าติ
<laughs>
อืมอืม
โอ
แม่นอยู่
้ น้ำปลาแดกเข้าตาซ้ำใดซ้ำหนึ่งให้วันนี้คนนอนลอยเสย
<laughs>
เนี่ยนี่ลีนะครับพี่น้อง
บ่ว่าหรอก
ทุกอย่างมันก็สิมีอุปสรรคมีศัตรูมันเนาะแม่เนาะ
จ้ะมันต้อง อ่ามันมีอุปสรรคทุกอย่างว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าเฮ็ดผักอีตู่ง่ายมันก็บ่ง่ายเด้อนี่ บ่ว่าภาษาปลูกผักอีตู่ มันบ่แม่นเด้ มันก็ยัง บ่ได้ขายอยู่นี่
หังสิแม่นอยู่หล่ะคันปลูกอีเหลียน
เออคันปลูกอีหลีต้องเป็นติ
<laughs>
<laughs>
เออพอพี่น้องว่าเบิ่งนะครับวิธีโอ้ยเกิดปัญหาจนได้เนาะแม่เนาะบ่อันหนึงกับอันหนึง
จ้า
นะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกจักสองอาทิตย์ เดี๋ยวมีสิพาพี่น้องหมุนเข้ามาแม่เราสิแก้ปัญหาวิธีใด
จักซอง
มาเรียนรู้ไปนำกัน นะครับคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณแม่สมที่ให้ข้อมูลคลิปหน้าพ้อกันใหม่แม่ครับลาพี่น้องแล้วแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า